ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX ครับอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมากลับมา rerun รายการเคลียร์คลังของเราอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรายการนี้ด้วยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับไม่ได้ทำมาประมาณ2สัปดาห์แล้ว ก็กลับมา rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้เป็น Subway 70 รอบเนาะผมจะเพิ่มไปทีละ 10 รอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพิ่มทีละ 10 รอบนะท่านผู้ชม รอบหน้าก็จะเป็น 80 90 อะไรเงี้ยนะครับผมอยากให้มันมีทุกๆ 10 รอบ 10 รอบไปเรื่อยๆนะครับก็วันนี้จะได้เงินมาเท่าไหร่ 70 รอบเท่าที่ผมคาดเดาไว้ก็น่าจะประมาณ 7M นะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า rate ใบบวกช่วงนี้ไม่รู้เป็นยังไงไม่ได้เล่น 2 อาทิตย์ก็ตัวไก่ทั้ง 3 ตัวนะไม่มีเงินสักบาทเลยนะครับส่วน ID หลักมีอยู่ 1.4M ตีไปก่อน 1.4 แล้วกันนะครับ 1.4 1.5 ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นจบ 70 รอบจะได้มาเท่าไหร่นะเดี๋ยวรวมให้นะครับก่อนอื่นเลยก่อนไปลงเปิดคูณ EXP แป๊บดีหลักมีอันเดียว มีชั่วโมงเดียวด้วยคูณ EXP ก็ยังไม่ถึง 50 เลยนะใส่ agent ยังไม่ได้ด้วยตอนนี้ต้องใช้ item นะเพื่อช่วยในการให้เราสามารถใส่ได้นะครับดูนะพอเข้ามาในดันเนี่ย agent มันก็จะหลุดนะครับเราต้องใส่กลับเข้าไป ไม่ใส่นี่ status กากแน่นอนนะครับเพราะว่า2ชิ้นนี้อ90เลยนะอันนี้อ80นะครับโอเคท่านผู้ชม70รอบ Subway ไปครับลุย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นซิสเทมมาอยู่จะได้เล่นง่ายๆนะครับผมไม่ชอบซูโม่ถ้าลงดีหลังมันอะ มีใครอยาก turn กับผมไหมมีใครอยากแลกกับผมไหม ขี้เกียจตีว่ะ ผมขี้เกียจเอา skill ซูโม่ไปขายกว่าจะขายออกอีกต้องรอขายซูโม่ออกก่อนถึงจะได้เล่นซิสเทมมานะ มีใครอยากแลกกับผมไหม ลงดีหน้าบวก8ลงดีหลังบวก7แล้วก็ E บวก8นะครับสำหรับซูโม่ ผมเห็นในสองมันราคาเท่ากันนะ 9M เท่ากันนะครับขึ้นดีหน้าของ ซิสเทมมา 9 9M กับ 10M ส่วนลงดีหน้าของซูโม่ ก็ประมาณ 9.4M มั้งน่าจะราคาใกล้เคียงกันนะไม่ได้ห่างกันมาก ซิสเทมมาอาจจะแพงกว่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับที่ผมพูดนี่คือบวก8นะ มีใครอยาก turn ไหมซูโม่กับซิสเทมมา เพิ่มตังค์ให้สัก นิดนึงหรือว่าใครอยากแลกเลย <laughs> มาแลกได้นะผมอยากเปลี่ยนสายอาชีพเล่นแล้วเริ่มเบื่อซูโม่แล้วท่านผู้ชม อย่างที่บอกที่ไม่อยากเล่นซูโม่เพราะผมไม่ชอบลงดีหลัง แม่งชอบกระโดด โดดไปไหนไม่รู้ ขนาดหันหน้าไปทางตัวที่มันอยู่ต่อหน้าเรานะ บางทีแม่งชอบโดดกลับหลังเว้ย นี่แหละที่ผมไม่ชอบนะครับ แต่แบบนี้ดีอยู่ แต่ซิสเตมามันได้หมดไง มันท่าเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะหน้าหรือหลัง มันก็ถ้าไปข้างหน้ามันก็จะเตะข้างหน้า ถ้าไปข้างหลังมันก็จะเตะข้างหลังให้นะครับ สามารถคอมโบได้ดีกว่าซูโม่อีกนะ ผมว่า น่าจะโกงที่สุดแล้วสำหรับสายอาชีพนี้ ถือว่าราคา M นี่อยู่ยาวมากนะ ผมไม่ได้เล่นไปสัปดาห์หนึ่งอะ กลับมาราคา M ตอนที่ผมไม่ได้ ตอนที่ผมลงคลิปไปล่าสุดอะ ตอนนั้นน่าจะ M ละ38 บาทมั้ง ผ่านไป2สัปดาห์ ราคา M ก็ขึ้นอยู่ที่40 บาทเลยเนี่ย ตายไหมเนี่ย ทีเดียวไม่น่าตาย ตายเฉย ถือว่าจบเร็วนะ 1 นาที 48 วิครับท่านผู้ชม พอจบโจ๊กเราก็ต้องกลับมาใส่เอเจนต์ของเราเหมือนเดิม ถ้าไม่ใส่นี่ฮิต1โจ๊กไม่ตายนะ 1ฮิตโจ๊กไม่ตายนะ ฮิต1โจ๊กแปลว่าอะไรวะ <laughs> คลิปคีราคังก็น่าจะได้มาเรื่อยๆแล้ว ช่วงนี้มีบัตรแล้วนะครับ เวลก็น่าจะได้ไปถึง50เร็วอยู่มั้งดูทรง เจ็ดกดใช้ กดใส่ กดออกนั่นแหละ มาจบ Subway 70 รอบในคลิปนี้ ไม่มีใบบวกเลย ไม่มีใบบวกโผล่มาสักใบครับ รอบแรก ปกติ1ตามันจะได้1รอบสำหรับ Subway มาดูกันว่าคลิปนี้จะได้ครบ 70 ใบเลยหรือเปล่า ใบบวก โอเคครับท่านผู้ชม เหลืออีก 69 รอบ เดี๋ยวผมขอตัว กลับไปทำหน้าที่ต่อ เดี๋ยวกลับไปฟาร์มต่อจนกว่าจะครบ 70 รอบ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ผมจะมาสรุปให้แล้วกันนะครับผมว่าได้เงิน M มาเท่าไหร่ ใบบวกมากี่ใบ กันแตกจะโผล่มาบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ไปเดี๋ยวเจอกันครับท่านผู้ชมขอตัว ลงต่อกันยาวๆครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหตั้งแต่เที่ยงคืนตอนนี้6โมงเช้าผ่านไป6ชั่วโมงกว่านะครับ เกือบ7ชั่วโมง 70 รอบ Subway มาสรุปกันท่านผู้ชม เอาจริงโคตรเหนื่อยนะครับ ช่วง 50 รอบอะรู้สึกว่ายังพอได้นะ แต่พอแบบเข้าสู่รอบที่ 60 เหมือนใกล้จะหมดแล้ว แต่ทำไมมันรู้สึกนานวะ ยังความรู้สึกเหมือนเหลือโคตรเยอะอะเหลืออีกแค่20รอบก็จะครบ70อะแต่ความรู้สึกมันโคตรนานนะผู้ชมมา ID หลักที่แรกมีเงินอยู่ 1.4M นะครับผมก็ตอนนี้มีอยู่ 3.1 ก็เท่ากับว่าได้มาทั้งหมด 1.7M ครับตอนนี้ ID หลัก M ล้วนได้มา 1.7 นะท่านผู้ชมส่วน ID ไก่ 3 จอรวมกันก็ได้ประมาณ 3.9M นะครับท่านผู้ชม ก็มี level up มาเป็น 32 2 ID นี้เนาะก็เลยได้เงินขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับจากเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้น่าจะ25 26หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับจำไม่ได้วะ <laughs> น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ ID หลัก 1.7 ID ไก่ 3.8 ไป 3.9 ID หลักได้มา 1.7 ครับบวกกับ ID ไก่อีก 3.9 เท่ากับ 5.6M ตอนนี้ M ล้วนได้มา 5.6 แล้วท่านผู้ชมโอเค มาดูของจิปาถะก็ได้มาเป็นลูกแก้วกับเบ็ด 11 อันเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะไม่ได้ติดตามกิจกรรมเลยเพราะผมไม่เล่น2อาทิตย์แล้วอ่ะ อีเวนต์อะไรเนี่ยเราขอดูแป๊บนึงนะท่านผู้ชมเป็นเหมือนได้อ๋อกิจกรรมวันแม่นี่หว่าใช่ไหม เห็นอยู่ในเพจแวบๆอ๋อนี่ไงมันต้องเก็บมาอันอื่นมาแลกด้วย Red Diamond อันนี้หาจากไหนอันนี้ไม่รู้นะไม่ได้ติดตามกิจกรรมครับ เงิน 7M โอ้ โห status โหดอยู่นะเนี่ย เฮีย HP 150เลยนะเอ้ย status โคตรดี ของวันแม่นี่เป็นถุงมือ wristband อันนี้ส่วนหลังตัดถึกอุ้ยมันมีไอ้นี่เข้ามาแลกด้วยหรอผมเอาไปแบบ ลบทิ้งก็มีนะเนี่ยไอ้พวกปลาเนี่ย <laughs> ลกคลังไงไม่คิดว่าจะเอามาให้แลกอ่ะ เฮ้ยมีด้วยเหรอวะมาตอนไหนวะ ยังไม่ได้เล่น2อาทิตย์ ไม่ได้เข้ามาดูกิจกรรมเลยสรุปอันนี้ผมก็ไม่ได้เก็บแลกอยู่ดีแหละลบทิ้งแล้วกันแลกเปลี่ยนไม่ได้ด้วยเปลือง <laughs> พื้นที่กระเป๋าสุ่มแก้วก็เห็นคนรับอยู่อันละประมาณ 1.3K นะครับ40กว่าอัน42อันตีไป 50,000 ก่อนแล้วกันอันนี้ใบบวกได้มา51ใบกันแตก2ใบครับโอ้โห ปกติเนี่ยจะลงSubway ใช่ไหมมันจะตกรอบละ1ใบนะแต่รอบนี้หายไป19ใบเลยนะหายไปเยอะอยู่เลยเนี่ย <laughs> ดีครับที่กันแตกมาถึง2ใบเลย กันแตกก็ตีไป 200,000 ก่อนแล้วกันนะ 5.6 บวกอีก 400,000 ก็เป็น 6M แล้วตอนนี้ ใบบวกอีก51ใบครับใบละ 13,000 แล้วกันตีไปก่อนผมไม่รู้ราคาอีก 660,000 บวกกับลูกแก้วเมื่อกี้เป็น 700,000 ก็เป็น 6.7M ครับท่านผู้ชมสรุปรวมขายของรวมเงิน M จากตัวกงตัวไก่นะครับใบบวกกันแตก ได้มาทั้งหมด 6.7M หรือ 6,700,000 ครับท่านผู้ชมเท่าที่ผมตีไว้ก็ประมาณ 7M เนาะตอนต้นคลิปที่บอกไว้นะครับแต่ไปไม่ถึงครับขาดอีก 300,000 โอ้โหแต่มีใครสังเกตเหมือนผมไหม เอาจริงผมสังเกตผมว่า เงินที่ drop จากบอสอ่ะมันน้อยกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ สองเลยคือ ทุกๆ7 ถึง 10 รอบของถึงจะ drop นะจากโจ๊กอ่ะอันนี้เท่าที่ผมนั่งนับนะคือ7รอบมันจะ drop ครั้งหนึ่งเว้ยหรือ10รอบ drop ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเท่าที่ผมนั่งนับอะนะโอ้ต้องรอถึงประมาณ7รอบถึง10รอบอะกว่าของจะ drop แล้ว drop อะไร drop ยา เนี่ยยาอันเนี้ย ไม่ก็ลูกแก้วนะครับผมได้ใบบวกแค่2ใบเว้ยจากโจ๊กอะจริงจาก70รอบผมได้ใบบวกแค่2ใบจากโจ๊กอะปกติมันจะ drop เยอะอยู่นะจากโจ๊กไม่1ใบขั้นต่ำเลย1ใบ1ถึง3ใบ4ใบอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้โอ้โห7รอบ ยังไม่มายังไม่ drop อะไรไม่พอได้ใบบวกแค่2ใบอะจากโจ๊กอะ คิดดูโคตรน้อย <laughs> ดีนะมันมาออก Subway ให้เนี่ย Subway ได้มา49ใบส่วนโจ๊กได้มา2ใบครับ แล้วก็ได้กันแตกจากโจ๊กนั่นแหละอีก2ใบมีคนสังเกตไหมผมนั่งนับเนี่ยประมาณ7รอบเลยนะกว่ามันจะ drop ให้แต่ละทีกว่าของจะ drop ให้นะจากโจ๊กอ่ะแล้วก็ขอบทองไม่มาเลยคลิปนี้ ขอบทองไม่เห็นนานแล้วนะไม่เห็นออกนานแล้วนะขอบทองเนี่ยอ่ะก็ตามนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับ Subway 70 รอบ4จอ ผลสรุปก็ได้มาประมาณ 6.7M ประมาณนั้นนะครับอ่ะขอฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนี่ผมนั่งยาวเลยนะเกือบ7ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนยัน7โมงเช้าอ่ะกระทืบไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกกับ Zone4 Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปละ